สรุปเมื่อกี้มึงหรือเพื่อนไอ้กล้ากดไม่โดนอ่ะ
ไม่ได้เล่นเลยอ่ะเออ
น่าจะ
<laughs> ได้ดิ
น่าจะผม
<laughs>
Havoc has been stockpiling military equipment and stolen resources in this private facility.
เอ้ยได้ บุกอีกแล้ว
Not on our watch.
แก้มือ แก้มือพี่
Our mission is clear.
อยากได้ไปบอมบอมดีไปๆนะ
Scale the mountain,
โหด่านนี้บุกยากสัตว์
take the spire, and bring the facility into our
ขออนุญาตหยิบสไนด์
สนุกพี่มันสนุกบอ
control.
มดีเว้ย
We've already secured the shoreline,
มันสนุกแหละแต่มัน บุกยากเหี้ยๆเลยเว้ย
and fighter jets are tearing through Havoc's defenses as I speak.
ทำไมเราได้จะบุกวะ
The time to act is now, operators.
สายสายทำลายล้าง ไง
The peace and stability of this area are in your hands.
มามา มามาขึ้นเรือผมพี่
เรือมึงลำไหนวะ
อ่ะล่างสุดเหรอ
มันเลือกยังไงวะเรือมึงอะ
ผมขับว่ะเอ้ยอันนี้ใครอยู่กับผมเนี่ย
ไม่ใช่กูอะกูอยู่คนเดียวบนเรือคนเดียว
เฮ้ยเฮียกูเป็นคนขับว่ะ ตอนนี้กูเป็นคนขับเปล่า
อะไรก็ตามไปเจอกันเข่าซ้ายเพื่อน
ใช่
เขาซ้ายนักมวย
แล้วเลือกกูนี่มึงไม่ขึ้นบกเหรอ
กาแล็กซี่
เรือผมโคตรบูอ่ะผมรู้แค่นั้นแหละเรือผมโคตรบู
<laughs>
เรือผมโคตรบูอ่ะ
ไป
เรือผมโคตรบู
เข่าซ้ายโอ้ยไอ้เหี้ยสไนโอ้ย
เรือผมโคตรบู เรือผมโคตรบู
ที่สไนมันนอนยิงอยู่
แป๊บนึง
อัดลุกมาแล้วไง
ผมหนึ่ง ผมสอง
อะไรสั่น
ขออนุญาตเปลี่ยนร่างร่างปัญญาอ่อนร่างปัญญาอ่อนกูตัดทิ้งละ
ไป
ผมสาม
ที่เข่าซ้ายไว้
ผมสี่
ถังอีกแล้ว ตั้งแต่เริ่มเลยเหรอ
ไอ้มันเอารถทางตั้งแต่เริ่ม
รถถังใช่ไหมไอ้เหี้ยเดี๋ยวเจอกูกูเอา อาร์ พี จี มา ไม่ต้องชุบนะเฮ้ย ใครโอเคไม่มี
เอาไหม
ใครแม่งยิงเฉียวผมไปวะ
รถถังอีกแล้วใช่ไหม
ไม่ต้องมา ไม่เห็น
รถถังอยู่ไหน
ขวาขวา เพื่อนเราขับฮอว่ะเพื่อนเราเป็นว่ะพี่จริงจริงอันนี้เป็น
รถถังอยู่ตรงเนินนู้นเหรอโอ้โหไปไม่ได้ว่ะก้า
อุ้ยเฮีย
กูเกิดใหม่เดี๋ยวกูเกิดไปอยู่กับมึงไงก้า
โห ไอ้เหี้ยจุดฝั่งบนเวกเตอร์โคตรแรงเลย
รถถังอยู่ตรงมึงใช่ไหม
อะไรนะพี่บี
Allied troops engaging at Objective Alpha. Enemy attempting to regroup. We must capture the new sector.
ไอ้เวกเตอร์นี่ไม่เป็นปืนหน้าหลอมกันนะเนี่ย
แต่บอมอยู่แต่บอมอยู่
ไอ้ก้ามึงอยู่ขวาใช่ไหมรถถังไปยัง
แต่บอมอยู่หายไปแล้วมันหายไปแล้ว
หายไปแล้วเหรอกูไม่ไว้ใจกูยังอยู่ก่อนไอ้สัตว์ อุ้ยสไนอีกแล้วไอ้เหี้ยเจ็ดแหม ยิงกูไม่โดนหรอกไอ้เหี้ยกูดิจิตอลดิจิตอลดิจิตอลล็อกโหลดดิจิตอล
โยนอะไรมาวะ
เหี้ยเพื่อนเราปักเสาเกินใหญ่ ใช่มันยิงกูจากไหนวะ เฮ้ยระเบิด ตายสองโดนระเบิดตายสอง
สวยมากพี่
ไปไปไป
สวยครับ
very good very good bro เอฟเฟกต์ทารก
โอ้ชิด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  โอ้ชิด มันมีรถถังอยู่ปะ เจอแล้วกูเจอรถถังแล้ว อืมไอ้เหี้ยเอ้าไม่โดนเหรอวะ
ตัวใกล้หมดแล้วนะใต้เขาวะใต้เขาหมดแล้ว
อือโดนไอ้เหี้ย
หมูเหี้ย
อุ้ยตรงนี้มันยิงใส่กูนี่ไอ้สัตว์
ฝั่งนู้นดีกว่า เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวก่อนแม่งจากไหนเนี่ย มันเอา แล้วแม่งอยู่ในควัน พี่ผมฝาก
เออ
เปลี่ยนจุดเกิด
อ่าเจออีกสามสิบวิ
ได้พี่
เชี่ยโคตรเยอะ โอ้ยเหี้ยมันมี
ไอ้รถถังนี่กูต้องจัดมันว่ะ
เหี้ยมันมีลุงว่ะลุงไว้หนวดนอนอยู่ตรงนี้ไอ้เหี้ย นอนอยู่หน้าไซต์ไอ้สัตว์มันเนียนนะเนี่ย
รู้สึกคมว่ะ
นี่ไงล้มดิเหี้ยลุงไอ้สัตว์ติดนอนเหรอไอ้เหี้ยอยู่ในสนามรบใครเขาให้ง่วงกัน
ผมวิ่งผมวิ่งผมวิ่ง
ข้างล่างเจ็บข้างล่างเจ็บใต้เขามีตัวเดียวเออตายแล้วสวย perfect หมอ โอ้โหผ่านมาโอเคหมอกูไปแล้วไอ้เหี้ย
รถถังจะพังแล้วป่ะ
เชี่ยมันยิงบาซูก้า
รถถังพังไปแล้วรถถังพังไปแล้วมันไม่มีรถถังนุ่มๆ
ยิงบาซูก้าใส่กูเลยเว้ย
ยิงไม่โดนกูหรอกยิงโดนกูตายไปนานแล้วไอ้เหี้ย
ล้มสอง
ได้ปะได้ปะ
ล้มไปหนึ่ง
มีหนึ่งก่อน
ล้มไปหนึ่ง โอ้โห timing กู
มันไม่มีรถถังแล้วใช่ป่ะ มองไปเห็นป่ะ
ไม่มีอะไรรถถัง
ได้ เจอรถถังอีกบอกผมนะ
หน่วยต่อต้านรถถัง
ยอมอ่ะ
พี่กินไปซ้ายกันพี่
มีมีมันมีบนซ้ายเหรอเนี่ยตัวหนึ่งแถวที่พี่ติ๊กอะ
ซ้ายกันพี่ อ่ะ ผมไปด้วย
เออมันเล่นอยู่ตัวหนึ่ง
ผมมาเคลียร์ด้วย เพื่อนเราแม่งเล่นฮอด้วยโคตรเฟี้ยวอ่ะ
ไปไหนแล้ว
อ๋อไม่ทัน
ล้มหนึ่งก็
ไม่เห็นวะไม่เห็นวะพี่ซ้ายเคลียร์
เออมันมีตัวหนึ่งแม่งหายไปไหนไม่รู้เฮียนั่นแหละที่ระวัง อุ้ยเหลือหนึ่งอีกละโคตรเจ็บเลยเออตายแล้วมีตัวหนึ่งที่เดียวกัน ตัวนี้ลุชุบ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 เห็นสมองปะเห็นสมองปะมันชุบกันนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เกิดตรงผมได้นะ
เออได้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 
เกิดตรงผมได้เกิดตรงผม
เกิดไปละ
กำลัง ใช่ โอ้เยอะจัดผมบอกเลยเราโดนโถมจัดอะพี่
เอายังอยู่ในตึก
ล้มสี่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 
มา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 ผมขยับผมขยับ ข้างหน้าตรง ข้างหน้าอีกตัว
ไม่อยู่ในตึก
น็อกสองน็อกสอง น็อกสองอีก
อ๋อ เฮียโดนยิงมาจากไกลๆ
Get up bro
เฮ้ย ใน
Get up bro
มันอยู่ในตึกมันอยู่ในตึกกันสี่ห้าคนอ่ะ ไหนวะเนี่ยนี่คือไหนเนี่ย
หมอวิ่งมา
ต้องการ supply วะ
มันอยู่กันในตึกมันอยู่กันในตึก
เออ ไปไปเพื่อน
เอ้าหลัง
มันมีเสาเกิดเหรอวะ
หลังมากันระวัง
ผมเนียนอยู่ ผมเนียนนะบอม
ยังไม่ได้กะ
โอ้ยมันมีเสาเกิดแน่เลยมันเกิดเยอะจัด
รถมาอีกแล้วรถมาอีกแล้ว
ได้ได้ได้ปะ คนละเยอะกว่าเดี๋ยว
ก็ได้คิดว่าได้คิดว่าได้
คนละเยอะกว่าคนละเยอะกว่า คนละเยอะกว่าจัดจัดคนละเยอะกว่าจัดจัด ผมจะดันนะ
เอาเลย
เฮ้ยขวาขวาอีกตัว เฮ้ยมันได้โอ้มันได้บีหนึ่งว่ะพี่ เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปเอากลับไปเอาบีหนึ่งก่อน ยูบียูบี ยูบีสองมันน่ะนะ
พยายามอยู่
เอาบินหนึ่งให้ อยู่ไว้ก่อนนะพี่อยู่ไว้ก่อนนะ
พยายามอยู่พยายามอยู่
มันมีแค่ตีเดียวมันมีแค่ตีเดียว
โอ้โหเยอะมาก
นี่หรอ
รอบ้างไหมพี่
ยังไหวอยู่ยังไหวยังไหวอยู่ยังไหวอยู่เพื่อนยังไหวอยู่
คนมันน้อยคนมันน้อยมันสองคนมันสองคน หมดแล้ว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  หมดแล้ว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 
สวยพี่เกิดมาแล้ว อยู่มึง
อู้สวยมาก
โอ้โดนสแกนโอ้โหสไนยิงหัวกูไอ้สัตว์มันนอนเนียนอยู่ไอ้กิน
เฮียกูลงมาแล้วเพื่อน
มันนอนเนียนอยู่หลังเนิน
ไป
นอนอยู่ไกลๆนู่นน่ะใครไม่รู้มองไปอ่ะ
โอ้โห
แต้มเราหมื่น
เฮ้ย
แต้มเราได้เรื่อยๆนั่นแหละเดี๋ยวอยู่พี่
ไอ้เชี่ยไอ้เฮียที่หนึ่งฝั่งเขานี่คือแบบ
เอาเอา
มันยิงพี่เหรอ
เออไอ้เชี่ยแม่งแบบว่าอยู่ในระยะไกลๆไม่เจอแม่งในระยะซึ่งหน้าเลยว่ะ
เออ
โอ้ไม่ตายวะเออ
มีคนตายบนเชือก
เฮ้ยมันกดลิฟต์มันกดขึ้นลิฟต์
เฮ้ยแล้วใครอยู่ข้างหลังสุด
มันกดขึ้นลิฟต์ไอ้เหี้ยมันกดขึ้นลิฟต์ เฮ้ยมันอยู่บนรถนั่นน่ะท่านั่งมันอ่ะ อยู่ในลิฟต์
ฟรีฟรีสวัสดีครับ ลันจัดโคตรมัน
เฮ้ย
มันขึ้นไปแล้ว
ลอยไปเลยเหรอ
นานด้วยว่ะ
ไปพี่
โอ้โอ้กูโดนลูด
ไป let's go
เออรับ damage ให้หน่อยเพื่อนรับ damage ให้หน่อย
ล้ม
ไม่หันหลัง
ยิงรถด้วยเลย
อุ้ยน็อกหนึ่ง
เร็วๆมีลิฟต์
เนี่ยเพื่อนเราขับขึ้นมาเลย
น็อกหนึ่ง
ผมพารถถังขึ้นไปแป๊บนึงผมกำลังออเดอร์อยู่ พัสดุกำลังอยู่ในระหว่างการจัดส่ง
ไปไกลเส้น
เดี๋ยววิ่งข้างล่างให้เดี๋ยววิ่งข้างล่างให้วิ่งข้างล่างให้
ว่า
เฮ้ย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 มุมหินข้างบนนี้บนหินข้างบนนี้
กากะ
เฮ้ย
คำหนึ่งคำหนึ่ง
ได้พี่ได้
โอ้
แล้วลิฟต์เฮีย
เป็นเขา
ไอ้เหี้ยรถถังไม่ได้สัตว์
กูกำลังเอารถถังเราขึ้นไปรอลิฟต์อยู่ ใครมันเปิดประตูลิฟต์ทิ้งไว้เปล่าวะ
เฮ้ยเหี้ยตก พี่ผมว่าเข้าฝั่งกลางได้
ลิฟต์
เราไปอ้อมขวากันป่ะล่ะพี่
เยอะเลย แกเจ็ตโคตรเยอะเลย ไปไปแบบตาม ไอสัตว์โดนลงมาโดนระเบิด
เฮ้ยใช่เรื่องปะเนี่ย
ขวาแล้วนะเจอกันพี่กินน่าจะเกิดเกิดกับผมได้
เออกูอยู่ไหนไม่รู้เนี่ยตอนนี้กูทำอะไรอยู่
เหี้ยขึ้นไปดูกูคาใจว่ะ
ไอ้เหี้ยทางไหนวะเนี่ย
ลืมรถทางเกิดว่าวันนั้นอะ
อันนี้นี่ขึ้นขึ้นนี่พี่ขึ้นนี่ขึ้นนี่
โอ้โห เฮียเป็นล้านตัวเลยว่ะเพื่อน
ขึ้นไปดูประตูลิฟต์ก่อน
มาแล้ว
คาใจชิบหายเลยลิฟต์อยู่อันไหนวะ
เฮ้ยเดี๋ยว
ประตูลิฟต์เหรอ
เฮ้ยเดี๋ยว
มันพังประตูลิฟต์ปะ
มีคนอยู่บ้านมันด้วย
อ๋อสไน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 ปล่อยแม่งมาแม่งมึนไอ้พวกเฮียเนี่ย
ลิฟต์อยู่อันไหนวะ
อ้อมไกลจัด
จะเอา ซี สองหรือ ซี หนึ่ง
ซีซีสองพี่ซีสอง เฮ้ยเดี๋ยวดูคนก่อนเอซีสองดีกว่าพี่เพื่อนเราซีสองเยอะ
ไปซีสองจะอยู่ทางซ้ายมือโอเค
ซี สองขวามือไหมเหรอ
มาเกิดพวกผมได้พี่ มาแล้วผมอันติ
โอเค
เขาลูกขวากัน เขาลูกขวาพี่
พี่ไหลตรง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 
โอเคโอเคโอเค
ล้มกล้าได้แล้วได้แล้วเข้ามาเข้ามาเข้ามา
มาแล้ว ผมดันเข้าไปพี่ผมดันเข้าไป ผมช่วยเพื่อนก่อน
ล้มไปหนึ่ง
น็อกหนึ่ง
เฮ้ยมีตัวเนียนอยู่ข้างใน
ในที่สุดรถถังกูก็มา
นี่นี่นี่ตัวเนียนอยู่นี่
yes ไป ออกไป
อุ้ยเฮียคนเกิดหลังเต็มเลยซีสองอ่ะ
รถถังเรามาแล้วรถถังเรามาแล้วรถถังเรามาแล้วเว้ย
เฮ้ย ผมมาไม่ได้ประโยชน์ผม
กูออเดอร์รถถังมาให้แล้วเฮียมาสองคันรถถังบ้านเราอ่ะ
เกิดได้ป่ะเกิดหลังได้ป่ะ เกิดรถถัง
ล้ม ล้ม รออยู่รออยู่รออยู่
โอ้
โอ้โหซีสอง
มันเยอะจังวะไอ้เฮีย
ใช่มันเยอะมากอุ้ยรถถังยิงกูอีกแล้วไอ้เฮีย
โอ้เยอะจริง
เฮ้ยแต่เราได้ซีหนึ่ง
อะไรรถถังเราอยู่รถถังเราอยู่เหมือนกัน
ไม่ได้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 กูกูห้ามหัวเราเพราะมัน
เฮ้ยเราล้อมันหมดเลยเราล้อมันหมดเลยพี่เราล้อมันหมดเฟี้ยวอยู่
เออเออ กูห้ามกูกูห้ามหัวเราะกูห้ามหัวเราะเพราะมันอย่างเย็นตั้งสติไว้กิน เดี๋ยวแต้มหายเดี๋ยวแต้มหาย หายใจลึกหายใจลึก
ได้สามได้สามได้สาม
ล้มหนึ่ง
พี่กินถ้าพี่ตายบอกนะ
พี่ตายอ๋อยังโทษที
โอ้โหไอ้นี่อีก
โอเค
รถถังก็อยู่เข้ามาหน่อย
แล้วเหรอ
ถ้ากล้าตายต้องคุยกันว่าไงอะกล้า
เออตายแล้วพี่ ผมก็ พี่กินฝากด้วยนะพี่
รถถัง
เฮ้ยรถถัง
เอาไปหนึ่ง
มาระเบิดรถถังมาระเบิด
มันระเบิดรถถังมันระเบิด
อุ้ยกูอดออกไม่ทัน
โอ้โหเหลือหนึ่ง
เราเหลือรถหุ้มเกราะป่ะถ้ากูจำไม่ผิด
อ๋อ ไอ้เหี้ยมาสองบอกไอ้สามีคนนอนอยู่กูไม่รู้
เสาเสา โอ้ยเหี้ยตรงเสาเหี้ยแล้ววะน่ะตรงเสาแล้วเกินเราเต็มเลยทางเสาเกินเราอะ
ได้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 
นี่หลังหลังมานะ
หลังมาเป็นสิบเลย
โหเสาเกิดเราได้มาสี่ตัว
เกิดได้ปะวะเสาอะ
ถามว่าเกิดได้ไหมอะเกิดได้เกิดแบบลักไก่อะโอเคเสาแตกไปแล้ว
เฮ้ยมัน
เกิดแล้วคือใจปักใหม่แล้วปักใหม่แล้ว
เจ้าตีสองด้วย
อุ้ยโดนหลังยิงด้วยว่ะ
เพชรมีอีกนะเพชร
ทีหนึ่งทีหนึ่งอย่าเสียนะ
เสียดายว่ะ
ทีหนึ่งอย่าเสียนะ เออ เฮ้ยพี่พี่กิน
เออ
สองหมื่นใช่ป่ะพี่ใช่ป่ะสองหมื่นป่ะนะ
มาดึงสองหมื่นใช่อันเนี้ย
ไม่สองหมื่นนี่หว่า
โอเค เดี๋ยวลงต่อเนื่องได้พี่ลงกับผมต่อเนื่องได้ โอ้มันอยู่ตรงนู้นกันหมดเลย
กินเราไปก่อนเลยเราไปก่อนเลยเราไปก่อนเลย
เออเราไป ระวังระวังมาค้ำใกล้ก่อน
มีมีเสียง
ข้างหน้าพี่
ลบ สมองให้สองสองลูก เฮ้ยมีตัวนอนไอ้เหี้ยอีกแล้วไอ้นอนนอนตรงตรงเสาเนี่ยไอ้เหี้ยลุงไอ้เหี้ยลุงโหลนไอ้สัตว์
ลุงโหลด
เดี๋ยวตบเกียนแตกเลยไอ้สัตว์ได้นอนอยู่นี่ไอ้เหี้ยมาโจเอ็กดีเนี่ยเนี่ยเนี่ยนอนอยู่เนี่ย
โอเค เดี๋ยวแล้วแล้วแล้ว
เออ
ผมระเบิดไป ยังไม่โดน
เกิดใจไม่เกิดนะที่ปักเกิดปักพลาด
เหี้ย
ล้มสอง
ไปซ้ายนะไปซ้ายนะบอกตรง
เฮ้ย ปูสโมองเยอะปูสโมองเยอะปูสโมองเยอะ
แม่งไกลอยู่นะ
ล้มอีกหนึ่ง
หลังเสาให้หมดดิ
ล้มอีกหนึ่งล้มอีกหนึ่ง
อุ้ย เนี่ยพลาด
ไม่รู้
ล้มอีกหนึ่ง
ผมวิ่งผมวิ่งตามไปแฟดมา
โอ้โหหลังของหลังของหลังอีกทีนึง พี่ได้อันติแล้วนะ ไอ้กล้าเยอะมากตรงศพพี่กล้าน้องโคตรเยอะ
เก็บไปก่อนพี่เก็บไปก่อนหมื่นห้าแล้วหมื่นหมื่นแปดห้าแล้ว
เยอะจัด
เกิดไม่ได้ว่ะเกิดไม่ได้ว่ะ ติดคอมแบทอะอ๋อแต่ไฟอยู่นี่ว่ะ โอเคไม่เป็นไร
โอ้ยาก ไม่อยู่ไม่ได้
ไม่เป็นไร ผมไปซ้าย
ต้องต้องยึดอะไรนั้น
ผมไปซ้ายก่อนนะรอบนี้
ได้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 สโมองบูไปอยู่ โอ้ยเฮียเฮียเฮียแม่นเฮียอะไรเนี่ย เฮ้ยมึงแม่นเฮียอะไรเนี่ย โอเคหันหลังมาไม่ต้องคิดจะหันไปมอง
โอ้โหแม่งบล็อกซ้ายว่ะ
ไม่เข้าไปข้างในได้ไหมเนี่ย เออซ้ายมันเยอะเว้ยซ้ายมันเยอะมาก
เยอะไปว่าแม่งวิ่งใส่ด้วยไอสัตว์
เอาปืนมายิงมึงก่อนไอ้เหี้ย
ตายทั้งสอง
หนึ่งพี่ตัวนึงหลังฟังหลังฟัง
เฮ้ยเอ้าหลัง สายอ้อมหลังมาสายอ้อมหลังมา หลังเลยอ่ะ
มันตายยังอ่ะ อ่ะ
ที่ที่ตัวหลังยัง
ล้ม
เอ้ยยังบอกเพื่อนเราตายแล้ว
อีกหนึ่ง อีกหนึ่ง
โหเกิดที่อะไรขึ้นมาข้างหน้าเนี่ย ล้มหนึ่ง โอ้โหเลือดกูเหลือหนึ่ง โอ้ระเบิดมาไอ้เหี้ยโอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะอันตีนะผมจะอันตีนะ
เออเอาเลย
พี่กิน
เออเหี้ยพี่ตายว่ะเอ้ยแต่พี่พี่ว่าพี่เกิดได้ เพื่อนอยู่ใกล้เยอะเพื่อนอยู่ใกล้เยอะ
โหบนหัวเยอะจัด
เยอะ
โอ้ถ้าเกิดนี้คือจบละ
โดดลงไป
อันติใกล้ใช่ป่ะก้าอันนี้อันติใกล้ใช่ป่ะ
ใช่ใช่อันตีผมอันตีผมอันตีผม หกตัวว่ะทางซ้ายนะอันนี้
อันติชุดสองให้อันติชุดสองให้อันติลึกให้อันติลึกให้
ผมอันตีฝั่งซ้ายนะเนี่ย
อันติลึกแล้วอันติลึกแล้ว
อ่าผมกำลังส่งเข้าไป
พี่รออันติลงแล้วพี่วิ่งใส่นะ
อ่าอ่า แป๊บ
วางเกิดให้กูวางเกิดให้
ได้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 เฮ้ยพี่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 ข้างบนขวาสวย
ตายเยอะตายเยอะมากตายเป็นสิบเลย
สวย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 นี่แหละ เข้ามาแล้วผมเข้ามาแล้วพี่ เข้ามาผมเข้ามาอันนี้ผมมันนะอันนี้ผมมันนะ
ไม่น่าโดนเราอ่ะตรงนั้นกูว่า
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเข้ามาเยอะมาก
ผมดูก่อนโอ้โหออกขวาหน่อยออกขวาหน่อยออกขวาหน่อย เฮ้ยไม่โดนเราไม่โดนเราเฮ้ยโดน
เฮ้ยสวยมันพลาดมันพลาดมันพลาดไอ้เหี้ยมัน
เบล เบลเบล
มันลงข้างบนเลย
พลาด
เบล
สัตว์
สวยจัดมันมีแค่คนเดียวอ่ะ
เรายืนซ้ายไว้
ล้มหนึ่ง
เรายืนซ้ายไว้เรายืนซ้ายไว้
เหยียบเหยียบไว้เหยียบไว้ด้วยเหยียบเหยียบบอมไว้ด้วย
ล้มสองล้มสาม
หนึ่ง สอง
ล้มสี่
เอาไปกูดูฝั่งซ้ายอยู่ไม่มีไม่มีคนเกิดไม่มีคนเกิดเหยียบไว้เหยียบไว้ยังไงก็ได้
เหยียบเหยียบอยู่
กูใจร้อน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 
คนเราเยอะกว่า คนเราเยอะกว่าคนเราเยอะกว่าคนเราเยอะกว่า
กูใจร้อนกูใจร้อน
คนเราเยอะกว่าจัด
กูใจร้อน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 วู้
คนเราเยอะกว่าจะจัด
ไอ้เหี้ยระเบิดระเบิดติดบนไข่บนหอคอ้ยไอ้สัตว์
เอ ย เหี้ย
ไม่งั้นเราตายเป็นสิบเลยแล้วกูเห็นตรงนั้นน่ะ
ใช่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 
ยี่มันคงงเอ๊ะระเบิดกูไปไหนทำไมไม่เห็นลงเลยอ่ะ
เออ
ไปแตกไปแตกอยู่บนกลางอากาศ
อะไรเป็นสิบเหรอ
เออถ้าโดนโดนเป็นสิบกูบอกให้ตรงนั้นน่ะ
ยกผลงานให้คนขับฮอ
ไอ้เหี้ย
ไม่ยกผลงานให้เสา เมื่อกี้ไม่งั้นเราตายกันหมดผมบอกเลย
เออตายจริงกูว่าสิบคนบวกอ่ะเพราะฝั่งซ้ายมีไม่ถึงสิบคนที่กูยืนอะไรเงี้ย
เหี้ยโคตรปั่นเลยวะไม่ชอบพี่ทรายวะ ดูเพลินจัดเกมมันเพลินๆใช่ปะมันจัด มีคนบอกว่าจะมาเที่ยงคืนแป๊บๆไปพี่
เดี๋ยวได้กดคูณสองบ้างวะน่ะ
sorry พี่ลืมทักบอกพอดีพี่ม
กดแรงคูณสองเหรอมันมีนะ
ี คุยงานด่วนที่ที่ไอแทนทำมาแหละ
อี เอ็กซ์ พี อะไรเงี้ยเออกดอย่าลืมกดนะ
ได้เลย
ใช่ แต่วันนี้พี่เล่นยาว sorry sorry เนาะ
ขอแค่เลยนะ กดตลอดเลย
พี่มอบพี่มอบ <laughs> พี่วางแผนพี่วางแผนอยู่ พี่น่าถ่ายประมาณเก้าของสิบนี้ ไม่ว่ากันวันหลังวันหลังวันหลังมาแน่นอน เด็กๆถามหาให้เฉย <laughs> พี่ขอโทษพี่ขอโทษ <laughs>